I like to swim I like swimming ต่างกันยังไงนะ การที่เราจะพูดว่าเราชอบทำกิจกรรมอะไรหรือเล่นกีฬาอะไรนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบก็คือ like to ตามด้วยกริยาไม่ผัน เช่น I like to swim หรือ like และตามด้วยกริยาเติม ing เช่น I like swimming แต่จะไม่ใช้ว่า I like to swimming คือมี to แล้วมี ing อีกแบบนี้ไม่ได้ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ มีความหมายเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าฝ้ายจะบอกว่าฉันชอบอ่านหนังสือ อาจจะพูดว่า I like to read หรือ I like reading ก็ได้เหมือนกัน แต่ที่เจ้าของภาษาชอบใช้จะเป็นในรูปแบบ like แล้วตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ ฉันชอบท่องเที่ยว I like traveling ฉันชอบเล่นบาสเกตบอล I like playing basketball แต่แต่ยังมีข้อที่ต้องระวังเพิ่มเติมอีก สอง ประเด็น ประเด็นแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอทั้งสองโครงสร้างอยู่ในประโยคเดียวกัน จะได้ความหมายที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราใช้คำว่า like และตามด้วยกริยาเติม ing แปลว่าเรามีความสนใจในกีฬาหรือกิจกรรมนั้น ชอบดูคนอื่นทำ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราชอบทำด้วยตัวเอง ในขณะที่ถ้าเราใช้ like to ตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน จะมีความหมายว่าเราชอบทำกิจกรรมนั้นหรือเล่นกีฬานั้นด้วยตัวเอง เช่น ฝ้ายพูดว่า I like boxing and I like to box ฉันชอบการต่อยมวยนะ ชอบดูคนอื่นต่อย and I like to box และฉันก็เป็นคนที่ชอบต่อยมวยด้วยเหมือนกัน ในขณะที่ฝ้ายอาจจะเล่าถึงเพื่อนว่า My friend likes boxing but he doesn't like to box เพื่อนของฉันชอบการต่อยมวยนะ ชอบดูคนอื่นต่อยมวย แต่เขาไม่ได้ชอบต่อยมวยด้วยตัวเอง ฉันชอบการร้องเพลงนะ ชอบดูคนอื่นร้องเพลง แต่ฉันไม่ได้เป็นคนชอบร้องเพลง I like singing but I don't like to sing ประเด็นที่สอง ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี หรือสิ่งที่เราเลือกกระทำในชีวิตประจำวันเพราะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ แต่ไม่ได้แปลว่าเราสนุกกับมันนะ แบบนี้จะใช้ได้แค่ like to ตามด้วยกริยาที่ไม่ผันเท่านั้นค่ะ เช่น Chinese people like to eat with chopsticks คนจีนชอบกินอาหารด้วยตะเกียบ ไม่ได้แปลว่าเขาใช้ตะเกียบแล้วเขาสนุก แต่มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเอง I like to brush my teeth three times a day ฉันชอบที่จะแปรงฟันสามครั้งต่อวัน ไม่ได้แปรงและสนุก เพราะฉะนั้นไม่มีทางใช้ว่า I like brushing แต่ต้องใช้ I like to brush my teeth three times a day. I like to exercise in the morning. ฉันชอบที่จะออกกำลังกายในตอนเช้า ถ้าเลือกได้ออกในตอนเช้าจะดีกว่า มาทำแบบทดสอบวัดความเข้าใจกันนิดนึงค่ะ ถ้าวันนี้ฝ้ายต้องการประโยคบอกว่า ฉันชอบที่จะทำความสะอาดบ้านในวันอาทิตย์ ดีกว่านะ ถ้าจะทำวันอาทิตย์ถ้าต้องทำ I like blank my house on Sundays ในช่องว่างนี้ฝ้ายจะเติมคำว่าอะไรดี ระหว่าง A cleaning B to clean C เติมคำไหนก็ได้ถูกทั้งหมดทั้ง A และ B เลือกข้อที่ถูกต้อง คอมเมนต์ได้ไฟข้างล่าง เดี๋ยวไฟจะคอยตรวจให้ และถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไฟด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ